พี่น้อง มื้อนี้ดีใจแรงแรงจ้ะ อุณหภูมิยี่สิบห้าองศา ได้มานั่งชมสวนกับบักหล้าน้อยเนาะลูกเนาะ ได้มานั่งตากแดดใช่ไหมลูก ผมดีใจมากเลยใช่ไหมลูก ดีใจไหมครับ Bobby ดีใจไหมลูก ได้ออกมานั่งข้างนอกนะลูก ทุกวันมีแต่ฝนเนาะ อากาศเย็น อาทิตย์นี้อากาศดี อาทิตย์นี้อากาศดี มื้อนี้ดีคักจ้า ยี่สิบห้าองศา ดอกไม้พี่นุ่นก็บาน บานแล้วก็งามงามพี่น้อง เนี่ยมันไล่สีชมพูอ่อนแล้วก็ไล่ไล่ไปเข้ม สวย เห็นไหม มีผึ้งมาดมดอกเลย ตัวต่อ ตัวต่อมากิน เกสรดอกไม้ เป็นวัฏจักรของเขานะจ๊ะเนาะ ระวังมันตอด <laughs> มันตอดนะลูก ระวังมันตอดนะ ทักทายจากประเทศ เนเธอร์แลนด์จ้า บ้านเฮาคือ ร้อนคักเนาะจ้ะพี่น้อง สี่สิบสี่องศา สี่สิบสาม ผู้ใดบ่มีแอร์นะจ๊ะ คือสินอนบ่ได้ดอก พัดลมก็เปิดบ่ได้เดะ มีแต่ไอร้อน หลานว่านอนบ่ได้เลยอยู่เมืองไทย อยู่เมืองนอกก็โอเคอยู่จ้ะช่วงนี้ สู้ๆไปจ้ะพี่น้องเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนแปลง ปลูกต้นไม้ดู๋ๆจ้ะ เอ้อ ปลูกต้นไม้หลายๆมันลดได้ ช่วยได้อยู่จ้ะ เอาล่ะพี่นุ่นก็สินั่งกินกาแฟ ตอน เดี๋ยวก็จะได้ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า